สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิกทรัพย์เงินเทวดา Channel นะครับผม วันนี้นำพาทุกท่านมารับชมวิ่งล่างนะครับผมวิ่งล่างตัวเดียวนะครับผม เน้นๆนะครับผมงวดที่ผ่านมา วิ่งไว้ที่เลข3ก็ได้ออก32นะครับผมมาดูสูตรกันนะครับผมใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้ง หลักสิบล่าง4ครั้ง หลักสิบครั้งที่1 2ครั้ง หลัก ร้อยครั้งที่2 1ครั้ง หลักหน่วยครั้งที่2 1ครั้ง บวกหลักสิบ ครั้งที่3 2ครั้ง บวกหลักหน่วยครั้งที่3 5ครั้งนะครับผม7คูณ5นะครับผม5ครั้ง แล้วก็บวกหลักหน่วยครั้งที่4 2ครั้ง บวกด้วย8คงที่นะครับผม ผลบวกก็ได้52นะครับผมได้เลข2วิ่งงวดวันที่1เล่น4 6 8นะครับผม ก็รอผลนะครับผม รับชมใช้ดุลพินิจพิจารณานะครับผมก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ